ปั๊บ sniper ว่ะ ขอผ่านก่อนแล้วกัน sniper แม่งกูมีเต็มกระเป๋าแล้ว อ้าวระยะ โอ้โห ตีไว้ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ อุ้ย ไอ้เชี่ยตีไว้
เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคผมแล้วก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมเองนะครับ Sharky เอ่อแล้วในวันนี้นะครับผมก็จะมา อีโว ตัวตัวนี้นะครับนะ ผมสุ่มได้นะครับนะเป็นอะไรอะ kisoke อ๋อ shiny เออ แม่งได้ shiny มา โคตรสวยเลยร่างสีขาวนะ เออ โอเคเดี๋ยวผมมาทำอันนี้ก่อนนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะนี่ไง ออฟมันเหรอเอ้ยครับเลย เพิ่งเก็บ เพิ่งเก็บอ่าชาร์ดครบร้อยอันตะกี้นี่ อันน่ะ โอ้โหเฮ้ยทำไมเป็นสีดำอย่างงี้วะ ตอนดูในที่ อีโว เป็นสีขาวไม่ใช่เหรอเออมันก็สีขาวนี่ว่ะ บ้าเอ้ย เอาลืมเปิดเสียงเกม อืม ปิดเสียงเพลงก่อน เออ ใส่ เออผมก็มีอันนี้ครบแล้วนะครับนะอันเป็นไอ้กากบาท ใส่วะ นี่กากบาทไอ้นี่ เอ้ย โอเค ก่อนเราจะ อีโว ครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ให้มันเวลตันก่อน มันจะตันปะวันเนี้ย มันต้องใช้อันนี้สี่สิบอัน โอ้โห ไม่ตันว่ะทุกคน ใช้สี่สิบอันในการ อีโว เออได้แค่นี้ไง <laughs> เวลเจ็ดสิบแปดไอ้บ้าเอ้ย โอเค เอาตัวมันออกก่อน เอาละครับ เราจะทำการ evolution ละ ไหน อยู่ไหน นี่ นะ ฟู้ อุ้ยถ้าคราฟปุ๊บนี่เป็นกรอบแดงเลยนี่หว่า โคตรเท่ เอาเลยละกัน <laughs> เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ทุกคนคงเห็นแต่ร่างเสื้อดำกันดิ อันนี้ร่างแบบ เสื้อขาว ร่าง shiny ครับ นี่ไง เออ เดี๋ยวเจอมาเจอพอดีเลย มันต้องขิงว่ะ มันต้องขิงตัว shiny ว่ะ เฮ้ย เอาชิบหายละออกไงเนี่ยเออ ขอเข่งหน่อยแล้วกันเป็นไง อุ้ยเชี่ย ต่างกันอยู่นะตาก็เป็นสีเขียว เสื้อเป็นขาวดำครับ ที่เหลือก็ เหมือนกันหมดเลย โอ เค เดี๋ยวผมว่าผมจะมา re stat ตัวนี้ด้วยนะครับนะ เราต้องถอดตัวเอใช่ไหม อยากได้แบบ damage อะ หรือว่า ไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะมาได้ไหม <laughs> ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง มานี่ก็รหัสนี้เทพเลยนะ จัดไปครับ แล้วผมใช้สักเออพันกว่าโลแล้วกันนะถ้าเหลือพันห้าก็พอละ ปึ๊บ ตีเร็ว ถ้าได้อันไหนดีๆก็พอนั้นแหละ ปั๊บ sniper ว่ะ sniper ขอผ่านก่อนแล้วกัน sniper แม่งกูมีเต็มกระเป๋าแล้ว อ้าระยะ โอ้โหตีไว รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อุ้ยไอ้เหี้ยดีไว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้สัตว์เอ้ยทำไม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มึงไม่มาวะ โอ้โหทุกคน เชี่ยแต่โอเคแล้วครับโอเคแล้ว โอ้โหถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง มานะ กูเทพเลย นะ เอาย เป็น passive ลุงที่โคตรดีครับนะแต่ Reaper เนี่ยแม่งโคตรกากเลยมีสองตัว เฮ้ย โอ้โห เฮียตื่นเต้นเลย โอ้ แต่แบบ มันก็เสียดายอยู่นิดนึงอ่ะไอ้เหี้ยอีกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มึงไม่ขยับมา อยู่นี่อันนี้ให้กูวะไอเนี่ยมันอ่านว่าอะไรไม่รู้โอ้โหแม่งเอ้ย เฉียดไปนิดเดียวเองทุกคนแม่ง เฮ้ย ไม่เป็นไรแต่ผมแบบก็ดีใจแล้วว่าได้อะเดี๋ยวเออ โอเคครับ มา ผมอยากเห็นในเกมอ่ะผมไม่เคยดูรีวิวจากใครแล้วเพราะว่าผมผมเพิ่งกลับมาเล่นเกมนี้ นะหลังจากที่ หายไปเดือนกว่าๆเกมเนี่ย ไม่ได้เล่นเลย มาครับ อืม โอเค เข้ามาในเกมแล้วเดี๋ยวผมขอวางตัวเงินก่อนนะครับนะ ปั๊มตังก่อน โอเคครับ เฮ้ย แม่งกูพับหน้าจอไปแป๊บเดียว holo มาสองตัว โอ้ my god เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับนะ ตอนนี้มีเงินหนึ่งแสนสองแล้วมา เดี๋ยวจะเริ่ม โอ้โหวะมันคืออะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรอะข้างหลังมันอะ ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เท่แล้ว อัพขั้นต่อไปสองพันไม่พูดเยอะแล้วกัน อัพอัพแม่งไปเถอะทุกคนที่เล่นมาแล้วก็น่าจะรู้แล้วแหละแม่งกูนี่แม่ง ไม่ทันอัปเดต ขั้นที่สามเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ตีเป็นแบบเส้นแบบนี้นะครับ เออ ขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้าขั้นที่หกเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ อ๋อตีเป็นวง มี skill ให้กดด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูลืมเปิดอะไรได้ไงเนี่ย เชเดอร์ ไหนเปิดดิ อ๋อลด cooldown ลด cooldown ตัวละครครับ มันลด cooldown กี่วิอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ครับขั้นต่อไป แล้วก็ต่อไป หู damage damage หมื่นแปดครับ สี่จุดหก วิตีหนึ่งทีระยะสี่สิบสี่ โอ้โห ถ้าเวลแปดสิบก็น่าจะ damage หมื่นเก้าอ่ะสำหรับ passive ดี วาย อ้าว อ๋อตะกี้มันลด cooldown ดีกว่า มันเลยสี่จุดกว่าวิ ถ้าธรรมดาก็ cooldown การโจมตีก็ ห้าจุดสอง นะครับ เชโด โคตรเท่เลย ก็ปล่อยมอนเข้าบ้านไปแล้ว โอเค ตะกี้บอกไว้ว่าจะมาสุ่ม passive ให้ตัวนี้นะครับ ไม่รู้เป็นตัวที่อะไรนะ โคโยเต้ โคโยตี้หรือเปล่า <laughs> นะ ได้ sniper มันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้แม่งระยะมันไกลอยู่แล้ว จัดไปครับ ดีไวมาอีกสักรอบก็ดีนะน้อง ไป ไม่เอา อันนี้กากโพด ต่อครับ โอ้โห cooling ว่ะ อืม แล้ว Sharky มันไม่พอไง ฟึบ เอาเหี้ย กากกว่าเดิมอีก <laughs> เฮ้ย เหลือหมื่นห้าพอเลยนะ โอ้โห ตีเร็ว God Speed ได้ไหม อืม โอเค เอาไปปั๊มเวลก่อนละกัน <laughs> เอาไปปั๊มเวลก่อนละกันเวลแปดสิบเดี๋ยวมาสุ่มใหม่นะ โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน วันนี้เราได้ตัวนี้มาด้วยครับ นะ นี่ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ได้แล้วเป็น passive Divine นะครับนะแล้วก็ passive Divine ติดกับ อะไรเนี่ย Kisoke shiny passive Divine โคตรเทพเลยครับพี่น้อง แต่ถ้าดวงดีอีกนิด ศูนย์จุดหนึ่ง มานะมือกูกรีดอ่ะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านี่ครับ